นี่คือหนังที่จะแสดงให้คุณเห็นว่าการมีพลังในการล่องหน มันอาจน่ากลัวและสยดสยองกว่าที่คุณเคยคิด The Unseen ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง 19 บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ VIU ได้ดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีก1เดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ @cat4k ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ บ๊อบเป็นชายธรรมดาคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆทางตอนเหนือ และทำงานอยู่ที่โรงเลื่อยไม้ ครอบครัวของบ๊อบประกอบไปด้วยดาลีนภรรยาผู้เป็นที่รัก และอีวา ผู้เป็นลูกสาว ความสัมพันธ์ของบ๊อบกับลูกสาวเริ่มที่จะแย่ลง จู่ๆเธอก็เริ่มที่จะปลีกตัว โดยไม่ยอมบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น และมันก็ทำให้เขาต้องแยกตัว และย้ายออกมาอยู่คนเดียว วันหนึ่งบ๊อบกลับมาที่บ้าน และได้สายโทรศัพท์จากดาลีน เธอต้องการให้บ๊อบพูดคุย และทำให้ลูกสาวของพวกเขากลับมาเป็นปกติ สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้บ๊อบเริ่มที่จะซึมเศร้า เขาออกไปดื่มที่บาร์หลังจากทำงานเสร็จเพื่อย้อมใจ บ๊อบมองไปเห็นพ่อค้าที่กำลังส่งยา ทั้งสองออกมาพบกันที่ด้านนอก พ่อค้ายาบอกว่าเจ้านายของเขาที่ชื่อเนลสันกำลังต้องการคนส่งของ บ๊อบในสมัยวัยรุ่นเคยเป็นคนที่โด่งดัง จนทำให้เป็นที่รู้จักไปทั่ว บ๊อบซื้อยาและจากไปโดยที่ไม่ได้ตอบอะไร ที่ทำงานบ๊อบปีนขึ้นไปตรวจสอบเครื่องบดเครื่องหนึ่งที่เกิดทำงานผิดพลาด เขามองมันอยู่นาน จนเหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะโดดลงไปในเครื่องบดนั้น แต่บ๊อบก็ได้สติขึ้นมาจากเสียงเรียกของเพื่อนร่วมงาน บ๊อบขอลางานกับเจ้านายไปสัก 2-3 วัน แต่ระหว่างทางกลับบ้าน จู่ๆบ๊อบก็เกิดมีอาการเจ็บรุนแรงอย่างเป็นปริศนาขึ้นมา มันทำให้บ๊อบควบคุมสติไม่ได้ จนทำให้รถพุ่งตกลงไปที่ข้างทาง หลังได้สติบ๊อบก็ได้รีบโทรไปหาเนลสัน เขารู้ดีว่าเวลาของตัวเองมันคงจะเหลือไม่มากแล้ว เขาเข้าไปในห้องน้ำด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผล บ๊อบล้างเลือดที่อยู่ตามตัวของเขา ที่น่าแปลกก็คือบ๊อบดันมีแผลมากมายอยู่เต็มร่างกายไปหมด และเมื่อเขาถกเสื้อขึ้น ความจริงสุดช็อกก็ได้เปิดเผย ผิวหนังบางส่วนของบ๊อบมันโปร่งแสง จนทำให้มองเข้าไปเห็นกระดูกและอวัยวะภายใน เขาคือมนุษย์ล่องหน แต่การล่องหนในหนังเรื่องนี้ มันไม่ได้เหมือนกับในหนังเรื่องอื่นๆ ร่างกายของบ๊อบจะค่อยๆถูกทำลายไปเรื่อยๆ มันจะทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดจนถึงขีดสุด ชิ้นส่วนในร่างกายของเขาจะค่อยๆหลุดออกมาทีละชิ้น และชิ้นส่วนที่หายไปจะค่อยๆถูกแทนที่ด้วยอวัยวะใหม่ที่ล่องหน บ๊อบรีบปกปิดชิ้นส่วนที่หลุดไปด้วยผ้าพันแผล ก่อนที่จะกลับเข้าไปในบาร์ไม่นานหลังจากนั้นเนลสันก็ได้มาถึงเขาจะซ่อมรถและให้เงินเพื่อแลกกับการที่บ๊อบต้องไปส่งของให้เขายังไงนั่นก็เป็นทางที่บ๊อบจะต้องไปอยู่แล้วระหว่างทางเนลสันก็ได้บอกว่าเขาประทับใจในฝีมือการเล่นฮอกกี้ของบ๊อบในสมัยก่อนเป็นอย่างมากเขายังดูเทปการเล่นเก่าๆพวกนั้นอยู่เลยจนถึงทุกวันนี้เนลสันอาสาที่จะช่วยบ๊อบซึ่งในที่สุดบ๊อบก็ยอมตกลงที่จะเป็นคนส่งของให้เนลสันเขาพาบ๊อบกลับไปที่สถานที่แห่งหนึ่งเนลสันยิงหมีดำที่เป็นสัตว์สงวนเขาแล่เนื้อและอวัยวะภายในของมันออกมาเนลสันต้องการที่จะเอามันไปขายที่ตลาดมืดเขาส่งมันให้กับบ๊อบในคืนนั้นบ๊อบกลับไปที่บ้านและได้พบกับภรรยาของเขาอีวาไม่อยู่ที่บ้านเธอไปนอนค้างที่บ้านของเพื่อนในตอนเช้าบ๊อบกำลังเตรียมตัวที่จะไปพบกับคนของเนลสันแต่เขากลับบังเอิญได้พบเขากับอีวาผู้เป็นลูกสาวเธอดีใจที่ได้เจอเขาแต่บ๊อบก็จำใจต้องไล่เธอไปเพราะเขากำลังจะต้องไปพบกับพวกคนอันตรายนั่นทำให้อีวารู้สึกแย่เป็นอย่างมากบ๊อบเดินทางไปที่ร้านซ่อมรถแห่งหนึ่งคนงานเข้ามาค้นตัวบ๊อบเจ้าของร้านจำอดีตนักฮอกกี้คนดังอย่างเขาได้เลยบอกให้ลูกน้องไม่ต้องกังวลไปเจ้าของร้านเตือนบ๊อบเนลสันมันเป็นพวกคนอันตรายเขาไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับคนแบบนั้นมันจะดีที่สุดบ๊อบส่งสินค้าให้กับเจ้าของร้านตามคำสั่งของเนลสันหลังเสร็จงานเจ้าของร้านก็มอบชาสมุนไพรที่เขาได้จากร้านจีนโบราณให้กับบ๊อบเพราะเห็นว่าเขาดูมีสภาพที่ไม่ดีเอาซะเลยเขากลับมาที่บ้านหลังทำงานเสร็จอีวาสังเกตเห็นว่าพ่อมีบาดแผลอยู่เต็มไปหมดบ๊อบบอกว่ามันก็แค่แผลจากการทำงานอีวาถามขึ้นมาเกี่ยวกับปู่ที่เสียชีวิตไปเมื่อนานมาแล้วบ๊อบบอกว่าปู่ทิ้งพวกเขาไปและมีอาการป่วยนั่นคือจุดที่เปลี่ยนชีวิตนักกีฬาดาวรุ่งอย่างบ๊อบไปหลังคุยกันได้สักพักอีวาก็ได้ขอตัวออกไปหาเพื่อนของเธออีวามาอยู่ที่ร้านขายยาจีนแห่งหนึ่งแม่ค้าเข้ามาต้อนรับเธอเป็นอย่างดีแม้ว่าอีวาจะบอกว่าเธอไม่มีเงินอยู่เลยแต่แม่ค้าก็ยังมอบชาสมุนไพรที่จะช่วยบำรุงผิวไว้ให้กับอีวาต่อมาอีวาได้มาพบกับเพื่อนๆของเธอพวกเขาวางแผนที่จะเข้าไปสำรวจในโรงพยาบาลจิตเวชเก่าที่ถูกทิ้งร้างเพื่อนคนหนึ่งไม่อยากที่จะไปแต่อีวาก็บอกกับเพื่อนคนนั้นว่ามันจะไม่เป็นไรหลังมาถึงเพื่อนๆก็เริ่มพูดกันว่ามันอาจจะมีผีอยู่ที่นี่จริงๆก็ได้อีวาบอกกับคนอื่นๆว่าปู่ของเธอเคยเป็นคนไข้ของที่นี่เขาเสียชีวิตไปก่อนที่เธอจะเกิดอีวาตั้งใจมาที่นี่เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับปู่เธอกับเพื่อนๆลงไปที่ห้องใต้ดินทุกคนถึงกับช็อกไปเลยเมื่อได้เจอเข้ากับบางสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ผืนผ้าสีขาวแต่เมื่อเขาไปดูใกล้ๆแล้วพวกเขาก็พบว่ามันไม่ได้มีอะไรอยู่ตรงนั้นเพื่อนของอีวากลัวจนรีบเข้าไปดึงแขนเธอแต่นั่นกลับไปเห็นส่วนหนึ่งของแขนอีวาที่ล่องหนไปเพื่อนคนนั้นหวาดกลัวและรีบวิ่งหนีไปในทันทีทางด้านของบ๊อบเขากับภรรยาเริ่มที่จะได้พูดคุยและกลับมาคืนดีกันอีวายังไม่กลับมาเธอเพื่อนบ้านและบ๊อบเริ่มออกตามหาตัวอีวาในทันทีแต่เธอก็ไม่อยู่ทั้งสถานีตำรวจหรือแม้แต่โรงพยาบาลดาลีนรีบออกไปแจ้งความกับตำรวจบ๊อบใช้โอกาสนั้นในการสำรวจห้องของอีวาเขาได้พบเข้ากับโทรศัพท์ที่อีวาลืมทิ้งไว้ในนั้นมีข้อความที่เธอคุยกับเพื่อนดาลีนรีบมุ่งหน้าไปที่บ้านของเพื่อนอีวาแต่เมื่อไปถึงพ่อของเพื่อนก็บอกว่าเขาไม่เห็นอีวาเลยบ๊อบโทรไปหาเนลสันเพื่อบอกว่าการส่งของจะต้องล่าช้า ซึ่งมันก็ทำให้นิวสันไม่พอใจเป็นอย่างมาก บ๊อบไปถามข้อมูลจากเพื่อนของอีวา แต่พวกเขากลับทำเป็นไม่สนใจว่าอีวาจะเป็นหรือตายยังไง มันทำให้บ๊อบโกรธมาก จนเขาไปจัดการกับพวกเขา หลังเค้นความจริงอยู่ได้สักพัก เพื่อนก็ยอมบอกว่าพวกเขาไปที่โรงพยาบาลจิตเวชเก่ามา บ๊อบรู้แล้วว่าอีวากำลังตามหาข้อมูลเกี่ยวกับปู่ของเธอ ในเวลาเดียวกัน อีวาตื่นขึ้นมา และพบว่าตัวเองกำลังถูกขังอยู่ที่ไหนสักแห่ง บ๊อบรีบขับรถไปที่โรงพยาบาลจิตเวช เจ้าหน้าที่พยายามเข้ามาขัดขวาง แต่บ๊อบก็ต่อสู้กับพวกเขาอย่างสุดกำลัง จู่ๆบ๊อบก็เกิดมีอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรงขึ้นมาอีกครั้ง มันทำให้เขาหมดสติไป หมอคนหนึ่งเข้ามาหาบ๊อบ เธอจำได้ดี เพราะเธอเองนี่แหละที่เป็นคนที่ดูแลทั้งอาการป่วยของบ๊อบและปู่ เธอขอให้ดารินไว้ใจ และปล่อยให้เธอดูแลบ๊อบ บ๊อบได้สติขึ้นมา เขาคุ้นเคยกับโรงพยาบาลจิตเวชแห่งนี้เป็นอย่างดี อาการป่วยของปู่ทำให้เขาอยากที่จะจบเรื่องทุกอย่าง เขาไม่อยากแม้แต่จะให้ภรรยาและลูกได้มาเห็นสภาพที่เขาเป็น หมอบอกว่าเธอไม่สามารถที่จะรักษาโรคประหลาดนั้นได้ เธอทำได้เพียงแค่หยุดมันไว้ หมอพาบ๊อบเข้าไปในห้องที่เคยเป็นของปู่ เขาคอยเฝ้าดูบ๊อบอยู่ในห้องนี้ผ่านทีวีมาโดยตลอด หมอขอให้บ๊อบอยู่ที่นี่เพื่อตรวจดูอาการของเขาก่อน บ๊อบปฏิเสธ เขาต้องรีบไปหาอีวาที่หายตัวไป แต่ถึงจะดูแบบนั้น หมอก็ไม่ยอมให้เขาออกไปจากโรงพยาบาล และจับเขาขังไว้ในห้องอยู่ดี ในคืนนั้นบ๊อบตื่นขึ้นมาพอเสียงของประตูที่จู่ๆก็เปิดออก กุญแจของที่นี่ถูกนำมาวางเอาไว้ที่ข้างเตียงอย่างเป็นปริศนา บ๊อบรีบหยิบเข้าของและหนีออกไป หลังมาถึงบ้านบ๊อบพบว่าภรรยาของเขาไม่ได้อยู่ที่นั่น ที่บ้านมีเพียงเพื่อนบ้านที่ยังคงตื่นตระหนก เนลสันโทรเข้ามา เขาขู่ว่าจะจัดการกับครอบครัวของบ๊อบถ้าเขายังไม่เอาของไปส่ง บ๊อบไปที่บ้านของเพื่อนของอีวาอีกครั้ง เธอบอกเกี่ยวกับสิ่งที่เธอเห็น แขนของอีวาส่วนหนึ่งมันล่องหน เธอมีอาการแบบเดียวกับบ๊อบ นั่นทำให้บ๊อบถึงกับช็อกไปเลย เพื่อนมอบกระเป๋าของอีวาให้กับเขา บ๊อบเจอเข้ากับชาสมุนไพรที่อยู่ในกระเป๋า มันเหมือนกับชาที่เจ้าของร้านมอบให้เขา ในตอนที่ไปส่งของให้เนลสัน บ๊อบรีบไปหาเจ้าของร้านในทันที ถึงแม้จะทำเรื่องผิดกฎหมายและศีลธรรมมากมาย แต่เจ้าของร้านก็บอกว่าเขาเองก็เป็นพ่อคนเหมือนกัน เขาไม่มีทางที่จะจับตัวลูกหลานของใครไป เจ้าของร้านบอกเกี่ยวกับร้านขายยาจีนที่เขาได้ชาสมุนไพรนี้มา ทางด้านของอีวา เธอกำลังถูกใครบางคนจับไปทดลองอย่างอำมหิต บ๊อบไปที่ร้านขายยาจีน เขาถามแม่ค้าเกี่ยวกับลูกสาวที่หายตัวไป เธอดูมีท่าทางหวาดกลัว และไม่กล้าที่จะพูดความจริง แต่ทันใดนั้นเอง บ๊อบก็มองไปเห็นจักรยานของอีวาที่จอดอยู่หน้าร้าน เขาถอดหมวกที่ใส่อยู่ออก แม่ค้าถึงกับช็อกไปเลย เมื่อได้เห็นร่างกายบางส่วนของบ๊อบที่ล่องหนไป เธอบอกทางโดยการหันหน้าไป บ๊อบค่อยๆถอดเสื้อผ้าที่ใส่อยู่ออก เขาจัดการกับคนที่อยู่ในห้องใต้ดิน ที่จับอีวาไปทดลองไปทีละคน ร้านขายยาจีนแห่งนี้รู้อยู่แล้วว่ามีคนล่องหนได้อยู่ในเมือง แม่ค้ารู้อยู่แล้วว่าคนคนนั้นคืออีวากับพ่อของเธอ แต่เธอก็ไม่อยากที่จะให้ทั้งสองต้องถูกนำมันทดลอง จึงได้ให้ยาสมุนไพรที่จะช่วยชะลอเวลาในการล่องหนไปแทน อีวาตะโกนเรียกพ่อของเธอ แต่เมื่อเขาเข้ามา อีวาก็ถึงกับช็อกไปเลย เมื่อได้เห็นสภาพที่เขากำลังเป็น บ๊อบช่วยลูกสาวออกมา แต่เขากลับถูกนักทดลองคนหนึ่งแทงด้วยมีดผ่าตัด อีวารีบพาพ่อของเธอออกมา ก่อนที่จะออกไป แม่ค้าก็ได้แอบมอบยาสมุนไพรให้กับทั้งสอง สองพ่อลูกกลับมาถึงบ้าน ดาลีนรีบเข้ามาดูอาการของบ๊อบ กลายเป็นว่าดาลีนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว เธอไม่กล้าที่จะบอกกับอีวาเพราะกลัวว่าเธอจะรับไม่ไหว ในเช้าวันต่อมาบ๊อบได้สติขึ้นมาจากอาการบาดเจ็บ เขาบอกกับอีวาว่าเขาคงจะอยู่ที่เมืองนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว บ๊อบยอมรับงานจากเนลสันเพื่อที่จะย้ายไปจากเมือง เขาตั้งใจที่จะปลีกตัวออกมาจากครอบครัวอย่างช้าๆ มันเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ครอบครัวของเขาปลอดภัย อีวาสารภาพกับพ่อว่าเธอเองก็เลิกเล่นกีฬาทันที หลังจากที่รู้เรื่องร่างกายที่ค่อยๆล่องหนไปเหมือนกัน อีวาคิดว่ามันมีแค่เธอคนเดียวที่เป็นแบบนี้ แต่เมื่อรู้ว่าทั้งพ่อและปู่ของเธอเองก็เป็นแบบเดียวกัน อีวาก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว หรือแปลกแยกอีกต่อไป บ๊อบมาบอกลาดาลีนทุกคนต่างไม่อยากให้เขาไป แต่บ๊อบก็บอกว่าร่างกายของเขามันเริ่มที่จะล่องหนไปในทุกที เรื่องนี้มีแต่จะทำให้คนที่อยู่รอบข้างต้องเป็นอันตราย อีวาออกมาจากห้อง เธอต้องการที่จะไปกับเขาด้วย มีคนรู้ว่าเธอเองก็เป็นมนุษย์ล่องหนแล้ว เมืองนี้ไม่ใช่ที่สำหรับเธออีกต่อไป ดาลีนบอกลาสามีและลูกสาวของเธอ ระหว่างการเดินทาง อีวาก็เริ่มที่จะถามกับบ๊อบ บ๊อบเองก็รับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับปู่และตัวของเขาเองไม่ไหว เขากลัวว่าวันหนึ่งตัวเองจะต้องหายไป นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขายอมแพ้กับชีวิต และล้มเลิกทุกสิ่งทุกอย่างถึงแม้ว่าเขาจะทำมันได้ดี บ๊อบไปส่งของให้กับเนลสันก่อนที่จะออกไปจากเมือง หน้าของเขามันเริ่มที่จะล่องหนไปแล้ว อีวาใช้เครื่องสำอางของเธอในการปกปิดการล่องหน บ๊อบนำของไปส่งตามที่ได้รับมอบหมาย เขาและอีวามาถึงบ้านหลังเก่าของปู่ อีวานำชาที่ได้มาจากแม่ค้าไปชงมาให้ เธอตัดสินใจที่จะอยู่กับพ่อ พวกเขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบเงียบๆด้วยกัน ต่อมาเนลสันเปิดพัสดุและพบว่าเขาถูกหลอก อีวาไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ ตอนนี้บ๊อบแทบจะล่องหนอย่างสมบูรณ์แบบไปแล้ว การล่องหนที่เกิดขึ้นมันไม่ได้น่าตื่นเต้นแบบในหนังเรื่องอื่น ผิวหนังและอวัยวะแต่ละชิ้นของบ๊อบจะค่อยๆหลุดออกไป มันเจ็บปวดจนแทบจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ บ๊อบตั้งใจโกงเนลสันเพื่อนำเงินที่ได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับอีวา แต่เนลสันกลับรู้ตัวซะก่อน มันมาที่บ้านของบ๊อบได้เจอกับอีวา เธอพยายามบอกว่าบ๊อบไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แต่เนลสันก็ไม่เชื่อ ข้าวของของบ๊อบยังอยู่ที่นี่อยู่เต็มไปหมด และถ้าบ๊อบไม่กลับมา เขาก็จะเอาอีวาไป เป็นการทดแทนต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นทันใดนั้นเอง จู่ๆเนลสันก็ถูกบางอย่างที่มองไม่เห็นเข้าโจมตี อีวารู้ได้ทันทีว่านั่นคือพ่อของเธอ เขาล่องหนไปอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว บ๊อบจัดการกับเนลสันลงไปโดยไม่ได้ตั้งใจ เขาจะไม่ทิ้งอีวาให้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว บ๊อบกับอีวานำร่างของเนลสันไปให้หมีป่ากิน เพื่อทำลายหลักฐาน อีวาไปซื้อของที่จำเป็นมาจากร้านสะดวกซื้อ เธอขึ้นไปบนรถและพูดกับพ่อของเธอที่ไม่มีใครมองเห็น บ๊อบพูดขึ้นมาว่าปู่ไม่ต้องการให้ใครเห็นเขาในสภาพที่เขากำลังเป็น ตอนแรกเขาคิดว่าปู่คงตายไปนานแล้ว แต่เมื่อได้ล่องหนด้วยตัวเอง เขาก็รู้ได้ทันทีว่าปู่นั้นคอยอยู่ข้างๆ และช่วยเหลือเขามาโดยตลอด สิ่งที่อีวาเห็นที่โรงพยาบาลกับคนที่ช่วยเหลือบ๊อบในตอนที่ถูกขัง จริงๆ แล้วนั่นก็คือปู่ และตอนนี้บ๊อบเองก็ตัดสินใจที่จะคอยอยู่เคียงข้างและช่วยเหลืออีวาต่อไปเช่นเดียวกัน